ศึกครั้งนี้กำลังลุกโชนเผาผลาญศัตรูเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารออกเดินทางไกลเตรียมใจและสังขารหน้าที่เพียงหนึ่งเดียวของข้าคือสังหารข้าคือนักดาบข้าคือนักปราบแค่เพียงชักดาบศัตรูหน้าไหนต้องตายด้วยคมของข้าร้ายยิ่งกว่ายักษ์ปราบศาสตราวุธเหล็กกล้าออกแบบเมื่อเพื่อเข็นข้ากำราบไม่เคยละเว้นผู้ใดไม่ขอชีวิตหรือก้มประทับกราบข้าจะทำลายใครมุ่งร้ายเอาให้ดิ้นไม่ว่าใครหน้าไหนมาขวางทางมันต้องสิ้นโดนสยบโดนสงบล้มสลบลงแน่นี่มาดึงหน้าทำตาแดงเดี๋ยวปะแทงไส้ปลิ้นพลังการทำลายของข้าเป็นที่ประจักษ์ได้แจ่มแจ้งเพราะข้าไต่แรงอยู่เป็นจุดสูงสุดได้แบบไม่ต้องมีใครแย่งไม่เหมือนนักเวทกันโหลกกันลาที่มันท่องคาถาสไตล์แช่งทำปากกึมงำบริกรรมคาถาเดี๋ยวตัวได้ขาดสะพายแล่งไอ้น้อง กินยามันหน้าเกินขนาดมาจากไหนเนี่ยคุณนักดาบ เฮ้ยมีดาบอยู่อันเดียวพูดเหมือนมีขีปนาวุธมาเจอนักเวทสายฟ้าเดี๋ยวคุณนักดาบได้หน้าสุดเป็นแค่นกกระจอกอย่ารีบมาเทียบพญาครุฑแล้วใส่เกราะมาเท่จังระวังได้หลับคาชุดโจมตีได้แค่ใกล้ๆมีข้อได้เปรียบแค่เรื่องปะทะอย่ามาทำเป็นเปรี้ยวใส่เดี๋ยวนักเวทแบบนี้คิดว่ามีโอกาสชนะ Missus Sands ก็น่า chance ก็ตีไปโดนถ้าพ้นระยะและดาบที่ฟันศัตรูไม่ได้คนเก็บไว้หั่นหมูกระทะจุดตะเกียงมองไปที่ริมคลองแต่ตะเคียนทองมองดูเงาตัวเองที่จะกลายเป็นศพแล้วรีบไปเตรียมซองแบกดาบอันเบอร์เริ่มพี่เบิ่มทำได้แค่เอียงคอลองประมาณต้นดู skill ก็ยังไม่เพียงพอเรื่องรบแกควรเบรกไปเป็นพระเอกโดจินเจอกับข้าใครๆก็รู้แกไม่ได้แค่หมูที่โดนกินเพราะว่าข้าควบคุมสายฟ้าได้เหนือกว่าบุตรของโอดินและอยู่ในโลกนินจาข้านี่แหละเทพกว่าโจนินบลัฟกันแกง ทั้งคู่เลย แมลงโมบินว่อนไปหมด ลงดันแต่ละทีแทงนี่ละตัวเปิดในขณะที่พวกแกโมเหม็นกันเลยเถิดตัวตัวกันจริงๆแกก็วิ่งหนีตะเลิดมาเหอะไม่เคยกลัวจะดาบเวทหรือระเบิดคาตีบวกของเทพแกมีแต่ของแจกไม่อยากเสียเวลาคุยกับตัวละครถังแตกสองหนึ่งก็ได้นะแต่ระวังจะหน้าแหกเห็นเขาบนหัวไหมเดี๋ยวปัดขวิดไส้แตกอยากชนะข้าได้คงต้องไปทำบุญแก้เคล็ดเพราะว่า skill แกมั่วมากส่วนข้ามาแบบโคตรเป๊ะเวลาบอสตบทีสาราลูกแกแหลกเละแต่ว่าข้ายังอยู่ดีเพราะ เอช พี ยาวแปดเมตรข้าโจมตีแม่นยำยิ่ง